สวัสดียามเช้าๆนะคะ วันนี้ ลมหนาวพัดมาเป็นวันที่สองแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ก็พัดมาอย่างแรงเลย เด็กๆก็มารอ อยากออกไปข้างนอกนะคะ เหมือนเคย ตัวเล็กก็ตื่นเต้นนะคะ ข้างนอกนี่จะลมแรงมากๆเลยนะคะ อยู่ในโคกหนองนานี่ไม่เท่าไหร่เพราะว่าเรามีต้นไม้เยอะ Come on, boy. Come. โอเค เด็กๆมารอแล้วนะคะ เราก็จะไปกันเลย โอ้ออกมาข้างนอกนี่หนาวนะคะ ลมแรงมากๆเลย ความสุขของเด็กๆนะคะ ในการหาหนู ฟ้ากำลังเริ่มสางนะคะ ตอนนี้ก็6 โมงเช้านะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ 16 องศานะคะ พรุ่งนี้อุณหภูมิก็จะลดลงเรื่อยๆนะคะ โอ้บรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะคะยามเช้าๆ ลมเย็นๆพัดมา หนาวอุราจริงๆนะคะ เด็กๆก็มีความสุขกับการไล่จับหนูนะคะ Sandy, don't be too rough, darling. Sandy, no. Okay, come on, darling.
เสียงฮอกระจายข่าวของหมู่บ้านก็ดังมาแต่ไกลนะคะ เป็นวิถีของชาวบ้านนะคะ เราก็ต้องแบบปรับตัวให้เข้ากันกับชาวบ้านนะคะ สิ่งไหนที่เราพอทำได้ก็ทำไปนะคะ What's that, Lando? Hmm? See the cow. น้องแลนโดเพิ่งเห็นวัวใกล้ๆนะครับ ตื่นเต้น โอเคแล้ว ตื่นเช้ามาขอให้ทุกคนให้กำลังใจตัวเองนะคะ ขอให้ทุกคนคิดในแง่บวก ขอให้เราขอบคุณในสิ่งที่เรามีนะคะ ตอนนี้เราโชคดีมากๆนะคะ ที่ได้อยู่ท่ามกลางท้องทุ่งนาท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ดูท้องฟ้าสวยงามมากๆเลยนะคะ ชมนกออกหากินยามเช้าๆ ชมพระอาทิตย์ขึ้น มีแสงสีทองสาดส่องมา จิตรกรของธรรมชาตินะคะ ช่างสวยงามเหลือเกิน นี่ค่ะ เรามาให้กำลังใจตัวเองนะคะ เติมพลังให้กับตัวเองยามเช้าๆ ตื่นมาขอบคุณที่เรายังมีลมหายใจ ขอบคุณที่เรายังได้ทำในสิ่งที่เรารักนะคะ คนไหนท้อหรือรู้สึกเหงานะคะ ต้องให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็คิดในแง่บวก นี่ค่ะ ไม่มีใครรู้ดีกับเท่ากับตัวเรานะคะ จุดไหนที่เรารู้สึกว่าท้อแท้เศร้าใจเราต้องคิดหาแง่บวกนะคะ แล้วเราจะมีพลังบวกขึ้นมา เช้านี้เรามีตัวช่วยนะคะ ต้องเปิดสปริงเกอร์เพราะว่าฝนทิ้งช่วงมานานเหลือเกินนะคะ น่าจะ3 เดือนกว่าๆแล้ว เมื่อวานครึมๆนะคะ นึกว่าฝนจะตก แต่ว่า ก็ มีลมหนาวพัดมาอย่างแรงนะคะ อากาศก็เย็นลง วันนี้ 16 องศา พรุ่งนี้ก็จะลดลงเหลือ 13-12 องศานะคะ หนาวนี้ก็อีกนานนะคะ แถวอีสานนี้ถ้าหน้าหนาวนี่ฝนจะทิ้งช่วงนานมากนะคะ จะเจอฝนอีกทีก็น่าจะประมาณเดือน มีนาเมษานะคะ ถ้าพายุโซนร้อนเข้ามา นี่แหละค่ะ เราก็ต้องมาใส่ใจดูแล ต้นไม้ของเรานะคะ ถ้าเรากักเก็บน้ำได้แล้วก็ กักเก็บน้ำนะคะ เหมือนเรามีสระแล้วก็ ทำเป็นเหมือนธนาคาร เปิดนะคะ ธนาคารเก็บน้ำแบบเปิด เราก็เติมลงไปนะคะ ทำเกษตรเราต้องมีน้ำนะคะ ไม่งั้นเราแบบ ต้นไม้นี่จะแห้งเหี่ยวนะคะ แล้วก็ต้องห่มฟาง มีหญ้าแล้วก็ต้องคลุมเพราะว่า หน้าหนาวนี้หญ้าจะขึ้นช้ามากนะคะ เพราะว่าเป็นหน้าแล้ง นะคะ แล้วก็ห่มฟางแบบห่มแบบหนาๆเลยนะคะ อันนี้กล้วยหอมนะคะ ก็กำลัง ออกเครือนะคะ กล้วยหอมนี่ไม่ค่อยลูกไม่ค่อยใหญ่นะคะ เขาชอบดินแบบดินร่วนปนทรายนะคะ ฮัลโหลเบ you back น้องเบเล่กลับมาแล้ว น้องเบอร์โน่กับน้องแซนดี้ ไม่รู้วิ่งหายไปไหนนะคะ โอเคเราก็จะเตรียมตัวลงสวนแล้วนะคะ อันนี้เป็นข้าวเย็นที่เหลือนะคะ เราก็จะไปให้ปลากิน เช้านี้ก็จะมาปลูก ขมิ้นขาวแล้วก็ขมิ้นชันนะคะ เพราะวันก่อนนี้ก็ลง ต้นใบเตยนะคะ ปลูกไว้ทำพืชสมุนไพร